ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกล่งเหงครับผม
ตีตาย เล่งหงครับผม
จะพาท่านผู้ชมครับตามเราพ่อลูกไปหาร้านอร่อยเช่นเคย
ใช่
ร้านวันนี้ชื่อว่าร้าน Sindosegi Thailand นะครับ
ครับ
ร้านเขาตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดครับ
ครับ
ตรงข้ามตึกสยามกิจนะครับเปิดทุกวันอาทิตย์ถึงพฤหัสนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับวันศุกร์และเสาร์นะครับ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มไปเลยนะครับ
Sindosegi เนี่ยเป็นร้านปิ้งย่างครับที่มาจากที่เกาหลีเลยนะเขามีสาขามากกว่า สิบหก สาขาครับรสชาติแบบต้นตำรับเกาหลีแท้ๆนะฮะและผ่านกระบวนการทำอย่างพิถีพิถันครับฟินกับเมนูเกาหลีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีเลยนะครับ เมนูแรกครับข้าวผัดหมูดูล็อก signature นั่นเองครับผมใช้หมูสามชั้นครับไป wet age นะผัดกับกิมจิครับแล้วก็คลุกเคล้ากับข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีสาหร่ายเกาหลีครับ top มาด้วยน้องไข่ตะกี้ที่ป๊าเนี่ยเป็นคนจัดการผสมเข้าไปนะฮะ
โอ้โหมาเลยเอาจานมาเลย
คล้ายๆข้าวยำบิบิมบับ
อืม
เหมือนข้าวยำจะมีความเข้มข้นกว่านี้อันนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าตัวข้าวเนี่ยจะมีความนุ่มกว่าข้าวตัว
เออเออใช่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 
ข้าวยำของเขา ต่อไปเมนูนี้นะครับขาดไม่ได้เลยฮะซุปกิมจิกับข้าวกำมะสดนั่นเองซุปกิมจินะครับเป็นสูตรเปรี้ยวนะฮะรสจัดจ้านเคี่ยวข้นครับมากับหมูสามชั้นนะฮะแล้วก็มีเต้าหู้มีผักต่างๆครับทานคู่กับข้าวกำมะสดที่หุงมาด้วยหม้อแรงดันครับนำเข้ามาจากเกาหลีนะฮะเวลาทำเนี่ยต้องหุงหม้อต่อหม้อเท่านั้นนะครับ อืมตัวข้าวอันนี้ของเขาอ่ะมันเหมือน feel ข้าวเหนียวบ้านเราแต่มันจะมีความนุ่มเข้ามาและน้ำไม่แทรกเข้าไปในตัวข้าวกัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีรสชาติอยู่ด้านนอกข้าวนี้ดีมากเลยนะถ้าคุณไม่เคยลองคุณต้องมาลองนะ
ข้าวกำมะสดอะไรเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมกินนะ
เออ แล้วมันเข้ากับอันนี้จริงๆ
ให้โดนโดน
ปกติเรากินข้าวอาจจะกินข้าวหอมมะลิมาลองมากินข้าวกันมาสอดดู
อร่อย
นี่แหละคือ โอ จี แบบกิมจิเมนูต่อมาครับนี่เลยครับป้ารวมทะเลดองครับผมเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสุดแซ่บ เลยตัวดอง
น้ำซีอิ๊วที่ดองเป็นไงโอเคนะ
หวาน หวาน
สุดยอด
และมีเผ็ดปลายๆของพริกแต่ว่าความหอมทั้งหมดอยู่ที่ซีฟู้ดที่เขาเอามา
เพิ่มความหอม
ซีฟู้ดดีมากเลยนะครับ
จานนี้มาก็ควรจะต้องสั่งโดยด่วนเลยนะบอกเลยโอ้โหกินปูกับหอยเข้าไปรู้สึกว่ามัน
ใช่ฮะ โอ้ย
ร้อนวูบวาบวูบวาบเฮ้ยเฮ้ยขอกลับบ้านก่อนได้ป่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยยัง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 แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวเอาก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้พ่อผมมาแล้วครับแป๊บนึงนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะฮะเมื่อกดเพิ่มเพื่อนครับใน
โอ้
ไลน์ Official นะฮะ แอท Sindosegi ครับแล้วแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับรับคูปองส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้ที่หน้าร้าน Sindosegi เท่านั้นนะจ๊ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตีตายกลับมาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับผมวันนี้ครับเรามาแนะนำร้านนี้ครับ
ตีตา ย ตีตาย
Sindosegi Thailand ครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดครับ
ครับ
ตรงข้ามตึกสยามกิจครับร้านก็เปิดทุกวันนะครับแต่ก่อนที่จะไปชิมนะครับขอแวะแซวลูกชายผมหน่อยดีกว่าคุณเนี่ยไปถ่ายรายการของผมเยอะมาก
อืม
กินก็กินด้วยกันแต่ทำไมหุ่นคุณยังดูดีดีเป๊ะปังขนาดนี้มีเคล็ดลับอะไรบอกป้าหน่อยไหม
ครับ ต้องรอติดตามช่วงท้ายรายการ
เฮ้ย
เพราะว่านิกเนี่ยจะมีเคล็ดลับดีๆครับและนี่ก็มีสิทธิพิเศษมากมายครับมาฝากแฟนรายการของเราอีกด้วยนะฮะจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผม
เฮียบอกเลยนะครับถ้ามาที่ร้านแห่งนี้คอนเซปต์ของเขาที่โด่งดังมากๆก็คือหมูปิ้งย่างและก็เป็นเมนูที่คุณมาแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับเมนูแรกของเขาชื่อว่า
ตีตาย
Super Golden Pork นั่นเองครับผม
ครับผมทางร้านเนี่ยใช้กระบวนการ wet age และ dry age นะครับเพื่อให้ได้เนื้อหมูเนี่ยที่มีความชุ่มฉ่ำรสชาติเข้มข้นและมีกลิ่นหอมครับโดยชิ้นส่วนพิเศษเนี่ยมีเพียงแค่แปดชิ้นในหนึ่งตัวเท่านั้นเอง
และหนึ่งเมนูครับชื่อว่าหมูสามชั้นหมักโซจูนั่นเองครับผม
ใช่แล้วฮะเมนูหมูที่ทางร้านครับนำไปผ่านขบวนการ wet age มากกว่า สิบสี่ วันครับและนำไปหมักด้วยโซจูจินโลและบ๊วยสามชนิดครับเข้มข้นเข้ากับเนื้อแบบเน้นๆนั่นเอง
ต้องบอกนะครับทั้งสองจานนี้เนี่ยเวลาย่างเนี่ยเป็นไฮไลท์มากท่านผู้ชมคือความพิเศษของเขาคือเขาวัดอุณหภูมินะครับตั้งแต่ช็อตแรกเลยก่อนที่จะนำเอาหมูเนี่ยลงไปย่าง
ครับ อืม
เขาจะมีนาฬิกาตั้งเวลาไว้ก่อนพอถึงเวลาที่ย่างด้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อนาฬิการ้องขึ้นมาเขาจะเอาหมูเนี่ยออกมาข้างนอกเขาก็จะมีผ้านี่นะครับมาเช็ดกระทะที่เขาปิ้งหมูนั่นเอง
ครับ
แล้วก็นำเอาหมูเนี่ยกลับไปย่างอีก
เนอะ
ย่างซ้ำย่างซ้ำนะครับ
เนอะ
จนออกมาได้ตามสูตรของร้านเขา
ว้าว
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาและคุณต้องมาลิ้มลองให้ได้ครับ
เป็นหมูที่มีรสชาติที่แตกต่างมากไม่เหมือนหมูปกติที่ทานบ้านเราไม่ว่าจะหมักวิธีไหนก็ตามไม่เหมือนเลยโดยสิ้นเชิง
อืม ต้องบอกเลยนะครับถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูหมูย่างนะครับ Super Golden Pork นะครับและหมูสามชั้นหมักโซจูต้องสั่งให้ได้นะครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะครับเมื่อกดเพิ่มเพื่อนครับใน ไลน์ Official นะฮะ แอท ซินโดเซกิ นะครับและแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์รับคูปองส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้ที่หน้าร้าน Sindosegi ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ Princess Wellness Center สาขา Town in Town ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปี กับโปรแกรม Laser Slim จองคอร์สหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอท Princess Beauty หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ และพิเศษสุดๆครับ เมื่อจองผ่าน ไลน์ แอดนะครับ แอท Princess Beauty นะครับ และแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์นะครับ รับสิทธิพิเศษทันทีครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งหงต้องมอบให้เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบ original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok search คำว่า Herbal House นะครับพ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อย ร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ